สามนี่เป็น อัสสัมชัญนะครับชนะ สามสิบแปด ยี่สิบ แล้วก็ขอไปครับ สามสิบ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบห้า อู้เสิร์ฟเอสด้วยครับ อืม ออกตัวดีครับช่วงนี้ทาง อัสสัมชัญ เราจะพลาดไม่ได้เลยนะครับร้อยเอ็ด ณัฐวัฒน์เสิร์ฟสู่ตะข่ายมา กองกีฬากรจ่ายที่สัมพันธ์ครับ ปฏิวัติตบโอ้ย เจอบล็อกครับ สามหนึ่ง มาอีกทีครับอัสสัมหยอดลูกนี้แต่ยังเหนียวครับ กองกีฬากรอืมอันเดอร์ไปไม่ข้ามนะครับ สี่หนึ่ง โอ้โหเสิร์ฟแล้วบอล เอ้า ไปกักกันเองครับ ไม่ให้เสียงกันนะลูกนี้ อืม เสิร์ฟดีครับ กองกีฬากรนะครับมาแล้วครับไล่มาเป็นสามต่อสี่นะครับ อ้าวลงครับ เสิร์ฟดีมากครับช่วงนี้ตัวเซตของทางอบจร้อยเอ็ดนะครับ กองกีฬากรภูวาครับ โอ้ยแล้วบอลห่างไปนิดครับ อ้าวบอลกิ้งอยู่บนตะข่าย จะจ่ายสั้นแต่ไม่รู้กันครับแซงเลยครับตอนนี้อบจร้อยเอ็ด โอ้เสิร์ฟเอสอีกครับ โอ้ได้ยาวๆครับตอนนี้ร้อยเอ็ด หกต่อสี่ แต่ตรงนี้เสิร์ฟแรงครับ ถือว่าคุ้มครับ มาหลายแต้มนะครับ ติดตาข่ายไปครับแต้มนี้ หกเท่ากัน โอ้ยเสิร์ฟดีครับ ช่วงนี้เน้นไปที่บอลเสิร์ฟแล้วทั้งสองทีม รัฐพลนะครับ บอลห่างไปหน่อยครับ สัมพันธ์ ประคองข้ามมาก่อน ตบลูกนี้โอ้ยเจอบล็อกครับสัมพันธ์บล็อกได้ วางหยอดลูกนี้สัมพันธ์ยังเกี่ยวอยู่ โอ้แต่ว่าจังหวะเกี่ยวเข้ามานี่บอลมันห่างตัวเพื่อนไปครับ อัสสัมกลับมานำอีกรอบครับแปดต่อเจ็ด เอ้า เหยียบเส้นครับ ปฏิวัตินะครับ บอลแรก ได้นะครับ ตบมาลูกนี้ครับสิคริน ประคองข้ามมาก่อนหาแล้วครับ สิครินตบมาแล้ว ได้ด้วยครับ ตั้งเข้ามาแล้ว มันไม่ตรงตัวเพื่อนนะฮะ เป็นคะแนนของทางอัสสัมชัญนะครับหนีไปแล้วครับเป็นสิบต่อแปด โอ้แล้วเสิร์ฟเอสครับ นัดในตีลูกนี้ โอ้ เต็มเต็มครับ เจอบล็อกเลยครับ อ่ะ แต้มเป็นสิบเอ็ดนะพี่ พี่โกครับ วางมาลูกนี้ ปั๊มอยู่หน้าตาข่ายแล้ว <laughs> หล่นลงที่แดนของอัสสัมครับ อันนี้เป็นเก้าต่อสิบเอ็ดครับ ขออภัยนะฮะบางทีสกอร์นี่ทำจากที่สตูดิโอนะฮะ ผิดถูกถูบ้างขออภัยด้วยนะฮะ นับกันเองนะฮะ บอล ได้ครับ วางไปลูกนี้เก็บอยู่กล้องกีตากร ให้สัมพันธ์ตีอุ้ยยังเป็นบล็อกเอาครับ สิบต่อสิบเอ็ด อืมแต่ว่าลูกนี้เสิร์ฟติดไปครับ เป็นชัยอนันต์นะครับ สิบสองต่อสิบ ณัฐดนัยตบมาลูกนี้ทัชไม่เอ่ย ผู้สินให้นะครับทัชบอลนะครับ ขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด สิบสอง เซตนี้จะพลาดไม่ได้เลยนะครับอบจ.ร้อยเอ็ดต้องกลับมาให้ได้ครับเพื่อลุ้นต่อในเซตที่ห้านะครับ แต่อาสามก็คงอยากปิดเกมในเซตนี้เลยครับ ผลักข้ามมาก่อนครับโอกาสของอัสสัมเล่นบอลสองแล้วอืม อ๋อลืมอาจจะลืมนะครับว่าอยู่ด้านหลังเปล่า อ่าลูกนี้ ได้นะครับ แก้ตัวได้ครับทางอัสสัมครับ เสิร์ฟครับ ณัฐวัฒน์ ตบไปครับ เอ้าไปขวางกันเองครับไม่รู้กัน ณัฐดนัยนะครับ ตีเจอบล็อกครับ สัมพันธ์ครับบล็อกได้ สิบสี่ สิบสาม ปฏิวัติตีติดบล็อกอาจจะยังมีโอกาสบุกอีกทีนึงครับ ตบมา ได้ครับเป็นรัฐภูมิรัฐพลนะครับ สิบสี่เท่า โอ้ลูกนี้เสิร์ฟแรงครับ ลงไปเสิร์ฟนะครับก้องกีดากร วางหยอดลูกนี้โอ้ยน้ำหนักพอดีครับปฏิวัติ เข้ากันสองคนนี่แต่ไม่ถึงครับ ไปชนกันเองด้วยฮะ เกมยังสูสีนะครับช่วงกลางเกม โอ้ยแล้วบอล ห่างครับฟรีข้ามมาก่อน โอกาสบุกนะครับของอัสสัมชัญ ตบลูกนี้ครับเรียบร้อยครับศิครินทร์ ของกีฬากรครับให้สัมพันธ์ตบลูกนี้ ได้ครับ สิบหกเท่า แรกดีครับ ให้มาศิครินทร์หัวเสาครับ บอล ห่างไปครับสัมพันธ์ วางลึกลูกนี้ ออกนะครับ หนีไปสองเลยครับตอนนี้ทางอัสสัมชัญ สัมพันธ์มาอีกทีหนึ่ง ก็ยังคงทำคะแนนได้ต่อเนื่องครับ เสิร์ฟนะครับสัมพันธ์ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับคะแนน มาครับวางโอ้ยออกครับ สิคริน ตีหลุดออกครับเป็นสิบแปดเท่า ตบมาติดบล็อกครับ อ่ายังได้บุกอีกทีหนึ่งสิครินอีกรอบ ตีติดบล็อกอีก สิครินอีกทีครับวางลึกไปแดนหลังอ่ะแล้วโอกาสของอบจร้อยเอ็ดสัมพันธ์มาแล้วแต่ยังขุดกันได้เกี่ยวติดอยู่บอลโอ้ยไม่ได้แล้วครับ โอ้ บอลมาคุกคิกกุ๊กกิ๊กกันอยู่ฮะแต่ว่า เป็นแต้มของทางอบจร้อยเอ็ดครับกลับมานำครับสิบเก้า สิบแปด โอ้โห นี่ครับ วอลเลย์บอลนัดชิงชนะเลิศนะครับของทีมอบจร้อยเอ็ดกับอัสสัมชัญครับ ยังดูไม่ออกยิงครับว่าจะออกกันหน้าไหนครับเซตที่สี่ สัมพันธ์เสิร์ฟครับ บอลแรกดี มาที่สิครินโอ้ยแต่เจอบล็อกครับ อืม ขึ้นมาถูกที่ถูกเวลาครับนัดเดินในครับ สองคะแนนครับ ร้อยเอ็ดขึ้นนำ อ่ะ อาจจะลืมครับ อาจจะไม่ทันมอง เปลี่ยนตัวหรือเปล่าอ๋อขอเวลานอกนะครับ อัสสัมขอเวลานอกก่อนครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับผ่านทางแฟนเพจ เอส เอ็ม เอ็ม Volleyball นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะหรือถ้า เป็นกำลังใจให้กับทีมงานส่งดาวเข้ามานะฮะ จะขอบคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะ เกมใน รอบรองชนะเลิศเนี่ยทางอบจ.ร้อยเอ็ดนะครับชนะสระบุรีวิทยาคมเข้ามานะครับด้วยสกอร์ สามศูนย์ นะครับขณะที่อัสสัมก็ชนะ กีฬาสุพรรณเข้ามานะครับ ชนะมา สามศูนย์ เหมือนกันครับ ยี่สิบสิบแปดครับ บอลเสิร์ฟของสัมพันธ์ครับอบจ.ร้อยเอ็ดนำอยู่สองคะแนน บอลแรกได้ครับ วางไปลูกนี้สัมพันธ์ยังเหนียว กองกีฬากรจะให้เพื่อนครับบุกไม่ได้ครับชัยอนันต์ฟรีข้ามมาก่อน บอลสองลูกนี้ เรียบร้อยครับ เป็นณัฐวัฒน์นะครับณัฐวัฒน์หมื่นนรา วางบอลสองลูกนี้ลงไปครับ เล่นเอกมั่งครับไล่ขึ้นมาเป็นสิบเก้ายี่สิบ พี่มุกครับเสิร์ฟ บอลแรกดี อุ้ย ออกครับ ตบหลุดออกไปเองครับ สัมพันธ์ ยี่สิบเท่าครับ นี่ครับบอลและบอลเด็กครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสกอร์ก็จะพลิกไปพลิกมาประมาณนี้นะฮะ ยี่สิบเท่าครับเสิร์ฟมาอีกทีครับอภิมุก ณัฐนายตีเอาเก็บได้ครับ จากแดนหลังวางหยอดไปกองกีฬากรเก็บได้ ธีรพงษ์ให้กับสัมพันธ์ประคองข้ามมาก่อน อีกทีครับคราวนี้ยกหัวเสาสิครินเรียบร้อยเลย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบครับ เบรกคืนบ้างนะครับตอนนี้อัสสัมขอไปครับทางอบจ.ร้อยเอ็ด เซตนี้พวกเขาจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับทางอบจ.ร้อยเอ็ด เสิร์ฟนะครับ อภิมุข กองกีฬากรให้ณัฐดนัยตบไปลูกนี้ ล้นมาปั๊มกันหน้าตาข่ายครับมาที่ฝั่งของอัสสัมพิธีศิครินตีมาได้ครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบ ตบมาลูกนี้ ออกครับ อืม ขอเวลานอกอีกรอบเลยครับกีฬาอบจร้อยเอ็ด นะครับอัสสัมขออีกแค่สองคะแนนนะครับ จะคว้าแชมป์ในรายการนี้ครับ จบเกมในคู่ชิงทีมชายนะครับยังมีคู่ชิงชนะเลิศทีมหญิงให้ได้ติดตามกันนะครับ สุรนารีวิทยาจากนครราชสีมานะครับเจอกับกีฬานครนนท์วิทยาหกนะฮะ ตบมาติดบล็อกครับ ตั้งมาสัมพันธ์โอ้ย นี่ครับโหดครับ ตบทัชบล็อกหลุดออกไปครับ ขยับมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม โอ้บอล ห่างครับ ต้องแก้ไขข้ามมาก่อนแล้วโอกาสของอบจร้อยเอ็ดมาแล้วณัฐดนัยตบลูกนี้ครับ นี่พอได้บุกเน้นๆอย่างนี้ก็ไม่พลาดครับ เอาแล้วครับเหลือหนึ่งคะแนนแล้วช่องว่าง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บอลเสิร์ฟนะครับของชัยอนันต์ จะมีเซตห้าหรือเปล่าครับคู่นี้หรือจะจบแค่เซตนี้ ลุ้นกันต่อครับท้ายเกม โอ้ยยกมาลูกนี้ ผู้ตัดสินว่ายังไงให้ทางอัดสัมนะครับ เป็น อ่านี่ครับพยายามท้วงครับเราไม่มีรีเพย์ด้วยนะฮะ ใครมองทันบ้างครับเมื่อกี้ คือเหมือนว่าเหมือนทางอัสสัมจะผลักแล้วไปโดนบล็อกแล้วบล็อกเป็นบล็อกเอาท์นะครับ อืมแล้วผู้ตัดสิน ให้เหลืองครับเตือนก่อนครับ โอ้โหแล้วเป็น match point เลยนะครับของทางอัสสัม ยังไงเอ่ย ขึ้นเป็น match point และ championship point นะครับของทางอัสสัมชัญ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองนะครับ เสิร์ฟนะครับ มาสัมพันธ์เก็บได้ก้องกีฬากรตั้งมาด้านในตี ยังเซฟไว้ได้ครับ สามเบรกเกมก่อนครับ อัสสัมชัญนี่เคยได้แชมป์รายการนี้นะครับเมื่อปี สองห้าห้าแปด นะครับ ก็แข่งที่สนามนี้แหละครับที่สนามกีฬาจิรนครนะครับ ครั้งนั้นนี่เอาชนะโรงเรียนมักกะสันวิทยานะครับ จากกรุงเทพไปได้นะครับในรอบชิงชนะเลิศ นอกนี้พวกเขายังเคยได้แชมป์เมื่อปี หกสิบ ด้วยนะครับ ปี หกสิบ นี่ก็ เอาชนะนวมินทร์มัชชิมจากนครสวรรค์นะครับ ตอนนั้นแข่งขันที่ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ปีนี้กลับมาเข้าชิงอีกรอบหนึ่งนะครับทางอัสสัมชัญถือว่าเป็นขาประจำของรายการนี้นะครับเข้ารอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยแล้วก็รอบลึกอยู่บ่อยครั้ง มาอีกทีตบลูกนี้ โอ้เราไม่ไม่ไม่มีใครรู้กันครับจบเลยครับ โอ้ อัสสัมชัญครับเอาชนะไปได้ครับในเซตที่สี่ครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามนะครับ อัสสัมชัญนะครับคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองนะครับ ถ้านับในชื่ออายิโนะโมะโต๊ะถือว่าเป็นสมัยแรกเลยครับ ชนะไปครับสามต่อหนึ่งเซตครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า สิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบสามนะครับ ส่วนอบจ.ร้อยเอ็ดน่าเสียดายนะครับปีที่แล้วพวกเขาก็เข้าชิงนะครับ ปีนี้เข้ามาชิงรอบยังไม่ใช่วันของพวกเขาครับ นี่ครับ ตาม มารยาทของนักกีฬาไทยของเราครับ มาสวัสดีโค้ช คู่แข่งนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับ เอาละครับเกมในรอบชิงชนะเลิศครับอัสสัมชัญได้แชมป์ไปครองนะครับ ยินดีกับนักกีฬา